และอีกหนึ่งผลพวงที่เกิดมาจากสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างไทยและกัมพูชานั่นก็คือเรื่องของแรงงาน
อืมค่ะ
ซึ่งก่อนหน้านี้แรงงานในภาคของเกษตรอย่างลำไยในพื้นที่จังหวัดจันทบุรี
อืม
เราก็พยายามหาแรงงานที่เข้ามาทดแทนก็ได้เป็นแรงงานจากในประเทศคนไทยแล้วเนี่ยแหละเข้ามาเก็บแล้วแต่ว่าก็ยังคงมีไม่เพียงพอในขณะที่สมาพันธ์ชาวไร่อ้อยแห่งประเทศไทยนะคะได้เตรียมจัดหาแรงงานชาติพันธุ์กว่า
ค่ะ ค่ะ
60,000 คนมาทดแทนแรงงานกัมพูชาเข้ามาทำงานทั้งในไร่อ้อยแล้วก็สวนลำไยในฤดูกาลนี้นะคะทั่วประเทศ นายมนตรีคำพลนายกสมาพันธ์ชาวไร่อ้อยแห่งประเทศไทยได้กล่าวนะคะว่าปัจจุบันเกษตรกรชาวไร่อ้อยของไทยกำลังมีปัญหาเรื่องของแรงงานชาวกัมพูชาเพราะว่ามีปัญหาระหว่างประเทศทางสมาพันธ์จึงเป็นตัวแทนเกษตรกรชาวไร่อ้อยทั่วประเทศประสานไปยังคณะกรรมาธิการความมั่นคงผ่านทางด้านนายรังสิมันต์โรมไปยังคณะกรรมาธิการให้ช่วยการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นซึ่งกรรมาธิการได้เสนอไปที่กระทรวงแรงงานและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยความคืบหน้าล่าสุดค่ะทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเองก็ได้ตอบรับมาแล้วนะคะโดยให้ทางสมาพันธ์ไร่อ้อยแห่งประเทศไทยใช้แรงงานชาติพันธุ์ทั้งกะเหรี่ยงพม่าเพื่อนำมาชดเชยแรงงานกัมพูชา สำหรับขั้นตอนในณขณะนี้ค่ะก็ได้มีหนังสือประกาศจากกระทรวงต่างๆออกมาชัดเจนแล้วนะคะว่าให้ทางสมาพันธ์ไร่อ้อยแห่งประเทศไทยดำเนินการได้ทันทีแต่ทางสมาพันธ์จะต้องรอขั้นตอนการดำเนินการให้ชาติพันธุ์ลงมาดูพื้นที่จริงก่อนเดือนตุลาคม 2568 นี้ซึ่งหลังจากนี้ไปนะคะก็จะเข้าไปในพื้นที่ในหลายๆจังหวัดส่วนจำนวนแรงงานชาติพันธุ์ที่สมาพันธ์ไร่อ้อยแห่งประเทศไทยเสนอไปยังกรรมาธิการมีประมาณ 39,000 คนต่ออุตสาหกรรมอ้อยที่มาทดแทนแรงงานกัมพูชาในส่วนของชาวสวนลำไยนะคะก็ได้มีการพูดคุยกันแล้วว่าต้องใช้ประมาณ 30,000 คนซึ่งภายในเดือนนี้แรงงานชาติพันธุ์ก็จะลงพื้นที่ไปดูสวนลำไยเพื่อหาแนวทางและความเป็นไปได้ในการช่วยเหลือชาวสวนลำไยในเขตจังหวัดจันทบุรีและจังหวัดใกล้เคียงเพื่อไม่ให้ผลผลิตลำไยเน่าเสียหายในช่วงของฤดูกาลที่จะมาถึงเพราะว่าแรงงานกัมพูชานั้นทั้งสองประเทศก็ยังไม่ได้มีข้อสรุปว่าผลจะออกมาเป็นเช่นไร ส่วนคุณสมบัติหรือว่าความสามารถของแรงงานชาติพันธุ์กับแรงงานกัมพูชาจะมีความแตกต่างกันมากน้อยอย่างไรนะคะก็ต้องยอมรับว่าแรงงานกัมพูชามีความคุ้นชินกับสวนลำไยอยู่แล้วเนื่องจากว่ามีประสบการณ์หลายสิบปีแต่ว่าในปัจจุบันนะคะแรงงานได้ขาดหายไป จึงจำเป็นต้องนำแรงงานชาติพันธุ์มาฝึกเพื่อทดแทนแรงงานกัมพูชา และก็ต้องยอมรับว่าประเทศไทยเราขาดแคลนแรงงานภาคเกษตรกรรมจริงๆ จึงจำเป็นที่จะต้องพึ่งพาแรงงานจากต่างประเทศ หากชาวสวนลำไยหรือว่าชาวไร่อ้อย ต้องการที่จะใช้แรงงานชาติพันธุ์ก็สามารถแจ้งความต้องการมาได้นะคะที่สมาพันธ์ชาวไร่อ้อยแห่งประเทศไทย
ก็ต้องเรียนอย่างนี้ว่าเรื่องลำไยเรื่องอ้อยเนี่ย แรงงานกัมพูชาเนี่ยจะค่อนข้างคุ้นเคย นะครับแต่เราขาดแคลนเนี่ยเราก็ต้องมาฝึกนะครับทุกตัวเนี่ยก็เหมือนในอดีตเมื่อ 20 ปีที่แล้วเนี่ยกัมพูชาก็ต้องมาฝึกนะครับถ้าฝึกแล้วเราดูแล้วว่า แรงงานอันไหนที่มีคุณภาพเราก็ต้องเอาตัวนั้นมาช่วยแก้ไขปัญหาเพราะเราต้องยอมรับว่า ประเทศไทยเราเองเนี่ยมันขาดแคลนแรงงานเพราะคนไทยบางครั้งเนี่ยไปอยู่ในภาคอุตสาหกรรมเป็นส่วนใหญ่ แต่ตรงนี้เราก็ต้องมาฝึกฝนเพื่อให้แรงงานเนี่ยคุ้นเคยกับอาชีพที่เราทำอยู่ครับผมในฐานะประธานสมาพันธ์ชาวไร่อ้อย ได้มอบหมาย4องค์กรชาวไร่อ้อยทั้งประเทศให้มาดูเรื่องนี้ ถ้าใครจำเป็นที่จะใช้แรงงานนะครับชาติพันธุ์ก็ดีนะครับพม่ากะเหรี่ยงตามมติครม.ก็แจ้งมาที่ สมาคมเกษตรกรชายแดนบุรพานะครับเราค่อยๆทยอยให้พี่น้องชาวไร่อ้อยสวนลำไยด้วยเราจะแก้ปัญหาให้พี่น้องชาวไร่อ้อยทั้งประเทศครับ